สถานที่แห่งนี้ ฉันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ความเจ็บปวดสำหรับการไถ่ถอน
แล้วเรามาที่นี่ทำไมนะ
อ่านรีบนิดหน่อยมันจะตายหรือไง
ก็คงงั้น
เราไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบที่เวนิสขึ้น จำไว้ให้ดี จะให้พวกมันติดตั้งสไปร์ไม่ได้เป็นอันขาด หรือเราก็แค่ฆ่าพวกมันให้หมด
พวกมันมาแล้ว
เราอยู่ด้วยกัน เราสู้ด้วยกัน เราจะชนะไปด้วยกัน ฟินิกซ์ไปไหนอะ
พวกนั้นกำลังตรงเข้ามา เชื่อสิ ฉันน่ะเอา ไม่มีใครเลยเหรอ
ไล่พวกมันกลับ เราต้านไม่ไหวแล้ว
พวกมันกำลังบุกเข้ามา ออกมาจากตรงนั้นซะ
หลบแล้วเราต้องถอยอะเราถอยไม่ได้ ถ้าพวกนั้นระเบิดสไปได้แล้วก็จะไม่เหลือ กว่าจะมาได้นะพ่อหนุ่ม
ถามจริง เอาไงต่อ
เราจะฆ่าพวกมันให้หมด
You wanna fight and we having a fight.
ไป
Time we deserve, but you know I survive.
สไปอยู่ไหน นั่นคงเป็นชัยชนะแล้วสินะ เรายังไม่ชนะหรอก นี่ก็แค่จุดเริ่มต้น
เป็นการบีฟที่เยี่ยมมากเลยนะ
I am the
เราต้องการอะไรสักอย่าง บางสิ่งที่จะพลิกเกมได้
Now we go.